วันนี้ได้รับใบเตือนและถูกบังคับให้เซ็น เนื่องจากเป็นเด็กใหม่ทำงานผิด ในขณะที่คนอื่นก็ทำงานมาก่อนแล้วก็ผิดเยอะเหมือนกันนะคะ เขายังได้รับโอกาสเลย เจอ HR ทำแบบนี้ควรทำยังไงดีคะ
ควรทำยังไงเอาคำถามนี้ก่อนเลย อันแรกนะคะ คนอื่นผิดหรือไม่อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเราผิดเราก็รับทราบการเตือนนั้นนะคะทีนี้ถามว่าต้องเซ็นใบเตือนหรือเปล่าถ้าเราเห็นว่าเราไม่ได้ผิดไม่ใช่ว่าเราก็ผิดแต่คนอื่นก็ผิดทำไมไม่เตือนคนอื่นเราเลยไม่เซ็นไม่ใช่นะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเราผิดก็รับทราบการเตือนนั้นแล้วปรับปรุงการทำงานแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ผิด ก็เขียนแย้งไปในหนังสือเตือนนะคะเขียนแย้งกับเขียนแก้ตัวโดยบอกว่าคนอื่นก็ผิดเหมือนกันเป็นคนละเรื่องนะเขียนแย้งเช่นว่าการทำงานอันเนี้ยที่คิดว่าเราไม่ผิดเพราะอะไรสาเหตุมันเพราะอะไรสามารถเขียนแย้งไปได้เขียนแย้งไปเพื่ออะไรคะเพื่อวันหนึ่งถ้านายจ้างเอาหนังสือเตือนนั้นมาบอกว่าเรากระทำผิดซ้ำคำเตือนและเลิกจ้างตรงนี้เราจะได้เอาไปโต้แย้งในศาลได้คราวนี้มาคำถามที่สองว่านายจ้างทำอย่างเงี้ยเป็นการเลือกปฏิบัติในการลงโทษหรือเปล่าเคยมีฎีกานะคะของพี่เชิดศักดิ์หรือผอ.เก่งเดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นไว้ให้เลขฎีกาถ้าการเลือกปฏิบัตินั้นเช่นนายจ้างเนี่ยแค่ออกหนังสือเตือนคนอื่นแล้วไม่ปรับเพิ่มเงินเดือนไม่ปรับเพิ่มโบนัสในขณะที่นายจ้างไล่น้องออกแบบนี้ถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติในการลงโทษที่มันไม่เป็นธรรมน้องก็ยังมีสิทธิ์ในการได้ค่าชดเชยอยู่แต่ถ้าอย่างของกรณีน้องเนี่ยมันยังไม่ไปถึงขั้นเลิกจ้างเลยมันเป็นแค่ขั้นในกรณีที่ว่าออกหนังสือเตือนคนอื่นก็ผิดน้องก็ผิดน้องก็ทำตามที่พี่บอกก่อนถ้าอันไหนเราผิดเราก็ปรับปรุงเพราะว่าเราเข้างานใหม่ไปด้วยเนาะแต่ถ้าเห็นว่าเราไม่ได้ผิดหรือมันมีสาเหตุชี้แจงได้ก็ให้เขียนชี้แจงเป็นหนังสือเตือนเพื่อเอามาใช้ประโยชน์เมื่อมีการเลิกจ้างเท่านั้น แต่ทีนี้พี่ไม่อยากให้มองนะว่าคนนั้นยังผิดได้เลยฉันก็ผิดได้คุณอย่าลืมนะว่าจริงๆแล้วว่าอำนาจในการให้อยู่ต่อหรือออกเนี่ยมันเป็นของนายจ้างนะคะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าในองค์กรเนี่ยบางองค์กรก็จะประเมินเป็นธรรมบางองค์กรก็ประเมินด้วยคะแนนจิตพิสัยอะ ดังนั้น อยู่เท่าที่เราอยู่ได้ถ้าเห็นว่าเราปรับปรุงตัวได้เราต้องอยู่ต่อก็ปรับปรุงตัวไปนะคะ อย่าไปมองว่าคนอื่นก็ผิดที่คนอื่นยังทำได้เลยการมองอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เราอยู่ได้ไม่นานในองค์กรนั้นๆนะคะ